สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Packki นะครับกับเกม Ran Juno เหมือนเดิมนะครับ คือมีคนถามผมมานะครับว่า คือของเด็กใหม่อ่ะมันเลย7วันไปแล้ว มันหมดไปแล้ว ผมอยากเติมอ่ะ แต่ผมไม่อยากเติมเยอะครับ ผมมีงบน้อยอะไรเงี้ย ควรจะซื้ออะไรดีให้มันคุ้มๆนะครับ ก็มีหลายคนทักเข้ามาถามนะครับ ก็ ผมก็จะแนะนำนะครับของเติมคือมันก็คลาสสิกนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ก็ที่จะแนะนำเลยก็คืออย่างแรกเขาให้สัตว์เลี้ยงมาใช่ไหมแต่ให้มา7วัน มันหมดไปแล้ว เราก็ซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับ มันสำคัญยังไงสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็ตกตัว70บาทนะครับ ซื้อตัวไหนก็ได้นะครับ เอาที่เราชอบนะครับ ตอนนี้มีแค่4ตัวนะครับ ในอนาคตอาจจะมีตัวแรตัวอะไรก็ แล้วแต่นะครับ ว่าจะซื้อเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรยังไง แต่ตอนนี้ก็เอาที่ชอบนะครับ มันเหมือนกันหมดนะครับ เลือกตัวที่ชอบ มันจะสำคัญตรงนี้ครับ มันจะอยู่ที่ skill สัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนที่เขาแจกเรามา7วันนะครับ เขาจะให้ skill พักใจนะครับ ก็คือจะเด้งเลือดเลือดมันจะเด้งเด้งเด้งเร็ว ทำให้เราแบบเวลสบายนะครับ แต่ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ
Nope.
ไม่ต้องไปซื้อพักใจนะครับ สำหรับคนที่บอกว่างบน้อยครับ อยากเติมเพื่อให้แบบตัวเองเวลสบายขึ้นนะครับ ก็ให้มาซื้อ นี่ครับฟื้นสภาพนะครับ มันเด้งเหมือนกันนะครับ แต่มันดีกว่าตรงที่ว่า มันเด้งทุกอย่างนะครับ เด้งทุกหลอดนะครับ ยาทุกอย่างคือไม่ต้องกดเติมนะครับ เลือดถ้าเกิดโดนตีแรงๆก็อาจจะกดบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ราคาก็ต่างกันด้วยนะครับ อันนี้เขาอาจจะทำให้พักใจมันดูแพงหรือเปล่าไม่รู้เพื่อที่แบบ คนจะได้ไม่ต้องซื้อนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาตัดออกไปได้ไหมนะ ซึ่งฟื้นสภาพอ่ะมันเด้งเท่ากันนะครับ แต่ฟื้นสภาพเด้งทั้งหมด3หลอดนะครับ เด้งเลือด เด้งมานา เด้งหลอดเหนื่อยนะครับ ก็20 บาทนะครับ รวมกับสัตว์เลี้ยง70 เมื่อกี้ก็เป็น90นะครับ ก็เพียงพอแล้วที่จะเวลต่อได้ เฮ้ย แล้วถ้าบอกว่า90 บาทเองเหรอพี่ ผมมีงบมากกว่านี้นิดหน่อยอ่ะ จะเอาไปทำอะไรดี ถ้าไม่ซื้อสร้อยคูณ นะ ถ้าไม่ซื้อพวกสร้อยคูณ แป๊บหนึ่งนะอยู่ไหนวะ <laughs> ถ้าไม่ซื้อพวกสร้อยคูณพวกกำไลเนี่ย ก็จะใส่สัตว์เลี้ยงแบบ2 skill ก็ได้ สัตว์เลี้ยง2 skill ก็จะอยู่ประมาณบัตรนะบัตรจะอยู่ประมาณ100เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ บัตร skill คู่สัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์เลี้ยงอ่ะมันจะใช้ได้ skill เดียวไม่ว่าคุณจะซื้อ skill อะไรมาเพิ่มให้มันเราจะเลือกให้มัน active ให้มันทำงานได้แค่1 skill การที่มีบัตรอันนี้มันจะทำให้ active ได้2 skill เลย นะครับราคาบัตรก็100บาทนะครับเพิ่มจากเมื่อกี้ไปก็เป็น190นะครับแล้วเราก็ ไปเลือก skill อีกแล้ว skill ที่2อะไรล่ะครับที่มันจะดูคุ้มที่สุดนะครับ ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังเวลน้อยๆเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เรามีฟื้นสภาพแล้วใช่ไหม เราอาจจะไปซื้ออิ่มเสมอนะครับให้มันกดยาให้เองก็คือมันจะมีตรงที่ผมบอกตอนแรกว่าถ้าเราโดนตีหนักๆอ่ะเลือดเราก็ต้องกดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรามี skill เนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเราลากสบายเลยครับพอเรา เลือดลดไปตามจำนวนแบบยาเลือดที่เรามีสมมุติว่า เราซื้อเลือดมา500ใช่ไหมแล้วเลือดเราลดไปเกิน500ปั๊บ มันก็จะกดใช้ยาให้เองนะครับบวกกับ skill ฟื้นสภาพตอนแรกที่ทำให้เลือดเราเด้งไวขึ้นใช่ไหมทำให้เราแบบตายยากขึ้นนะครับในตอนที่เราไปเวลไปลากไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสบายนะครับคือเราก็เดินลากอย่างเดียวเลยแทบจะปล่อยมือเล่นก็ว่าได้นะครับ ถ้าไม่อยากได้อันนี้ ก็ ไปซื้อ กันกระสุนก็ได้นะครับมันจะบวกป้องกัน บวกพลังป้องกันให้เราทำให้เราแบบลากมอนได้ไวขึ้นลากได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับลากกองโตๆอะไรประมาณนี้นะครับ เลือกสับเปลี่ยนกันได้นะครับราคา20บาทเท่ากันหมดนะครับเลือกมาสัก2 skill นะครับยังไม่ต้องไปซื้อพวกสถิตนิรันดร์นะครับกันของตกอะไรอย่างเงี้ยครับเอาไว้ซื้อตอน คุณแบบเวลสูงๆมีของเทพๆใส่ก่อนอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดแบบโดนตีหรือตายตกไปก็มันจะเสียดายใช่ไหมแต่ตอนแรกๆอ่ะ ของเราใส่แค่พอเวลได้ครับใส่พอลากได้พอปิดได้แบบช่วยเขาปิดได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยของตกผมเชื่อว่าแบบในตี้หลายคนเขาก็คืนอยู่แล้วครับราคามันไม่ได้สูงไม่ได้แพงอะไรมากครับก็ เขาน่าจะคืนนะส่วนมากเขาคืนอยู่แล้วแหละ ก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซื้อฟื้นสภาพหรือใครไม่อยากได้ฟื้นสภาพจริงๆจะไปซื้ออิ่มเลยก็ได้แล้วมาใส่คู่กับกันกระสุนแต่เราก็จะเปลือง ยาหน่อยนะถ้าใครมีงบน้อยผมไม่แนะนำนะให้แบบใส่อิ่มเสมอเพียวๆเนี่ยเพราะว่า เงินมันก็หายากใช่ไหมเอ็มก็แพงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราประหยัดได้ก็ประหยัดไปซื้ออาหารหมาทีเดียวอะรู้สึกคุ้มกว่าค่ายาผมเคยเล่นมาละหลายเซิร์ฟละแนวคลาสสิกหาตังค์ยากๆเนี่ย ซื้อยาไม่คุ้มแน่นอน เอาไปซื้อเลือดอย่างเดียวก็แทบจะหมดแล้วนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ผมแนะนำนะฟื้นสภาพ 20 บาทเหมือนกัน แล้วก็จะไปใส่กับกันกระสุนหรือใส่กับอิ่มเสมอก็ได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแล้วในอนาคตเราโหดเราก็ไปซื้อสถิตนิรันดร์อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็อยากไปฆ่าคนอยากจะแบบเพิ่มพลังโจมตีก็อันนั้นแล้วแต่นะครับ แต่อันนี้ขอแนะนำแค่ผู้เล่นใหม่ก่อนนะครับ3 skill นะครับที่ควรมีฟื้นสภาพนะครับ มีกันกระสุนนะครับ แล้วก็อิ่มเสมอนะครับ อิ่มเสมอนี่ กดเลือดให้เองกันกระสุนนี่บวกพลังป้องกัน แล้วก็ฟื้นสภาพก็เด้งทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ งบประมาณทั้งหมดถ้ารวม2 skill ถ้าใช้1 skill อ่ะประมาณ90 บาทครับ แต่ถ้าเกิดเอา2 skill ด้วยก็รวมประมาณเป็น210 บาทนะครับ ถ้าตังเหลือๆจากนี้ก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรละ ไปซื้อสร้อยคูณอะไรใส่ดีกว่านะครับ แต่ถ้าใคร อยากแบบว่าอุ๊ย200ผมงบไม่ถึงนะครับ ผมก็มี ร้านค้ามาแนะนำนะครับ นั่นก็คือร้านพ่อค้านามินะครับ ก็เป็นร้านที่เขาจะขายของเว็บนะครับ เพื่อที่จะทำให้คนเติมนะครับ ประหยัดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมาซื้อกับเขานะครับ เขาก็จะลดให้ 10% นะครับ 10% ก็สมมุติว่าคุณจะซื้อของ 1,000 ใช่ไหม ก็เหลือประมาณ 900 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ที่จริงแล้วเขาก็เป็นพ่อค้าเก่าแก่นะครับ จากเซิร์ฟอื่นนะครับ อันนี้เขาก็จะมาสร้างเครดิตใหม่อยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟจูโน่นี้ ก็ ผมก็จะตรวจสอบให้ดูนะครับ ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟเอเชียนะครับ นี่เครดิตก็มีคนซื้อนะครับ มีคนคอมเมนต์800นะครับ ก็คือ ถ้าเมื่อกี้ที่เราคิดกันใช่ไหม skill เดียว 90 บาทนะครับ skill คู่ 210 บาทใช่ไหมเราก็จะประหยัดตังค์ขึ้นอีกประมาณแบบ10 บาท 20 บาทนะครับ เอาไปซื้อสร้อยคูณ เอาไปซื้อกระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็ เหมือนได้ของแถมนะครับ อะไรอย่างนี้ หรือจะประหยัดตังค์ลงไปได้อีกหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมแบบ เติมเยอะๆ เติมซื้ออย่างอื่นเขาก็มีขายหมดนะครับ item shop มาของ shop ของ point อะไรเงี้ยเขารับกดหมดนะครับ ตอนนี้ก็ลดให้ 10% นะครับ จากราคาหลักนะครับ ราคาก็อาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ ในอนาคตนะครับ อาจจะถูกลงกว่านี้ไปอีก หรือจะมีโปรโมชั่นอะไรก็ติดตามเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook เขา ไว้ที่ใต้ description นะครับ ผมก็จะขอเตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ซื้อของอะไรผ่านผู้เล่นคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ระวังตัวปลอมนิดนึงนะครับ คือตัวจริงเขาก็ไม่ได้มาโกงมาเกรียนในเราอยู่แล้วนะครับ ก็ระวังตัวปลอมนิดนึงผลมากผมก็จะ แนบเป็นลิงก์ Facebook ดีกว่า ให้เราแบบทำการพูดคุยกับเขาโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วค่อยไปรับของนะครับ ที่จริงเขาอยู่ช่อง 8 นะเขาบอกเขาอยู่ช่อง 8 ก็ไปสามารถไปซิปไปโอนอะไรมันก็ได้นะครับ แต่ก็ ตรวจสอบดีๆนิดนึงนะ ระวังพวกตัวปลอมอะไรพวกเนี้ย หัวพ่อค้าแม่ค้ามันก็แค่เติมตังค์มันก็ได้มานะครับ มันก็ไม่ได้รับประกันอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ถ้าของมันมีมูลค่าสูงจริงๆนะ เมื่อเราทำการนะครับสั่งซื้อครับโอนเงินจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ตลาดนะครับ แล้วก็ ไปหาเขาที่ช่อง 8 นะครับ ก็ดูช่องดีๆนะครับว่าอยู่ช่องไหนอะไรยังไงนะครับ ก็บอกชื่อตัวละครเขาให้เรียบร้อยนะครับ พิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าให้ดีก็ถ่ายรูปตัวละครให้เห็นชื่อชัดเจนไปให้เขาเลยก็ได้นะครับ แล้วเขาก็จะทำการส่งของที่เรา สั่งซื้อไปนะครับ มาให้นะครับ ก็ตรวจสอบดูดีๆว่าใช่ของที่เราสั่งไปไหมนะครับ แล้วก็ทำการตกลงเทรดกันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีเกมมันก็จะมีพวกโปรเติมนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เขา เติมเยอะนะครับ เพื่อเอา บัตรโปรมาขายอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเติมเองอ่ะมันจะต้องเติมแบบ 3,000 4,000 6,000 อะไรอย่างนี้ครับ ก็แล้วแต่โปรนะครับ เพื่อที่จะมาแลกแฟชั่นประจำเดือนนะครับ ผมเรียกว่าประจำเดือนดีกว่า เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปทุกเดือนนะครับ ไอเทมแฟชั่นอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนนะครับ ก็เขาก็จะ ทำให้เราครับได้ของอะไรพวกนี้ในราคาที่ถูกลงนะครับ ที่เราไม่ต้องไปเติม 4,000 6,000 อะไรเลยครับ ก็ไปสอบถามได้นะครับว่าเขาขายราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่อยากได้แฟชั่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองไปสอบถามเขาดูนะครับ จะเอา บัตรเดียว 2 บัตรก็แล้วแต่งบประมาณนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเราไปในตัวนะครับ แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราให้ได้มากกว่านี้นะครับ ทาง YouTube ก็มีระบบ Super Thanks นะครับ ระบบที่จะทำให้คุณสามารถ donate พร้อมคอมเมนต์ให้กับช่องของเรานะครับ ช่วยกันหน่อยนะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ยังไงก็ต้องขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ